ไม่ว่าเรื่องเรียนหรือว่าเรื่องใด กับเรื่องราวมากมายเรื่องพอลิเมอร์นี้ มีโมโนเมอร์หนึ่งมารวมกัน เกิดเป็นพอลิเมอร์ให้ทำความเข้าใจ ไม่ว่ายังไงพอลิเมอร์มัน มีตั้งแต่หลายพันจนถึงหลายล้าน ไม่ว่ายังไงมันต้องเชื่อมกันด้วยพันธะเคมีซึ่งเรียกโมโนเมอร์แบ่งได้ สองชนิดเรียกโฮโมพอลิเมอร์ เช่นแป้งและเซลลูโลส แค่อยากบอกไว้เรื่องพอลิเมอร์ไง เหลืออีกชนิดที่อยากบอกไว้ก็พอลิเมอร์คือพอลิเมอร์รวมไง ที่อยากแค่ไหนก็จะไม่แค่มีเธอข้างกันเดินก้าวไปพร้อมกันตราบชั่วนิรันดร์แค่นั้นก็พอ แม้เรื่องพอลิเมอร์มันยากที่จะเข้าใจ ก็แค่จำให้ขึ้นใจเดี๋ยวมันก็ผ่านไป พอลิเมอร์ซึ่งเขาคือการนำโมโนเมอร์มาทำปฏิกิริยาเคมีนั้น จนเกิดเป็นสารที่มีขนาดใหญ่ เช่นเส้นใยซึ่งข้อนั้นไงและสารโมโนเมอร์ เป็นไฮโดรคาร์บอนที่ไม่อิ่มตัว มันมาจากการกลั่นของปิโตรเลียม และการแยกแก๊สธรรมชาติ และถึงยังไงก็ต้องเรียนรู้ แค่อยากบอกไว้เรื่องพอลิเมอร์ไง เหลืออีกชนิดที่อยากบอกไว้ก็พอลิเมอร์คือพอลิเมอร์รวมไง อยากแค่ไหนก็จะไม่ แค่มีเธอข้างกันเดินก้าวไปพร้อมกันตราบชั่วนิรันดร์แค่นั้นก็พอ No.